วิทยาการคอมพิวเตอร์ภาษายูเครนอินฟอร์มาติกาอุกรรยิสกามวาคอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์แล็ปท็อปโน้ตบุ๊กแท็บเล็ตคอมพิวเตอร์ พลัชชัตตนคอมพิวเตอร์ระบบปฏิบัติการออปเปอเรชันสแตมเว็บบราวเซอร์บราวเซอร์อินเทอร์เน็ตอินเทอร์เน็ตเว็บไซต์ เว็บไซต์อีเมลอเล็กทรอนิโปสต์แอนิเมชันอเนีมเอีขั้นตอนวิธีอัลกอริทมภาษาโปรแกรม Мова програмування. Рахат Машинний код. Компайлер Компілятор. Крюкай комп'ютер. Комп'ютерна мережа. Сирфур Сервер Панкомун. База даних. Хакбеткомп'ютер. Апаратне забезпечення. СОКВЕ. Програмне забезпечення. Микропроцесор มิโครโปรเซสเซอร์มโ<า>คคอมพิวเ,อเอตอ,อร์นามือแป้นพับอักระคอมพิเมออวเต,ต,ตอร์นาคีย์บอร์ด์จอภาพโมนิทอร์เครื่องพิมพ์ปริ้เตอร์ Floppy disk. Hnuch disk. Verat computer. Computer virus. Program pong virus. verat. Antivirus na programa. Program computer. Computer na programa. Хуанпенчінг Самген Віртуальна реальність. Не забудьте підписатися на наш канал.